สวัสดีครับ พบกับครูเอกนะครับประจำทาง ชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ วันนี้กลับมาแบบไลฟ์สดนะครับ ส่วนทางช่อง YouTube ก็เจอกัน 7 โมงเช้าทุกวันอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ขอเข้า คัดลอกเข้าไลฟ์ก่อนนะไอ้เข้าชั้นเรียนก่อนนะ เพราะว่า ไม่ได้ไลฟ์นานละตั้งแต่โอ้โหวันไหนอะ <laughs> นานมากครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ แชร์ไปยังชั้นเรียนก่อนแป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับ เอ๊ะ ทำไมชั้นเรียนผมหาไม่เจอ <laughs> โอเค เจอแล้ว เจอแล้ว ขออนุญาตสักครู่นะครับ ทาง Channel YouTube โอเค อ่ะ วันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่ขอเข้ามาทางชั้นเรียนนะ ติดกันเลยนะวันนี้วันอะไรวันอังคารพุธพฤหัสเนี่ย3วันที่ ผมไลฟ์สดอยู่นะครับ อังคารพุธพฤหัส3วันเนี่ยกูยังไลฟ์อยู่นะยังไลฟ์อยู่ แล้วก็จะเป็นคลิป วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะ <laughs> เพราะว่าไปที่สุโขทัยรอบนี้ก็ ไปตรงวันพอดีนะ โชคดีมากตรงวันงาน ลอยกระทงใช่ไหมผมก็ไม่นึกไม่ฝันนะว่าจะได้ไปครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะลอยกระทงแบบ งานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะต้นกำเนิดลอยกระทงนะครับอ่ะโอเคนะครับวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจนะครับที่ขอมาทางชั้นเรียนแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงมองว่าเอ๊ะเลขนี้มันได้ไหม เลขนี้มันได้ไหมมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือ8716 8716นะครับหลายคนสงสัยนะครับในชั้นเรียนแน่นอนในชั้นเรียนผมเนี่ย ในชั้นเรียนเนี่ยสงสัยดูแล้วสงสัยเป็นประจำอยู่แล้ว <laughs> นะครับ ถามว่าเดี๋ยวพูดถึงที่มาที่ไปก่อนเลข3กลุ่ม เลขคู่ที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ8716ที่คุยตั้งชื่อว่า พิเคราะห์แบบจัดเต็มเนี่ย นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็มี8778 1771แล้วก็1661ก่อนที่ไปถึงเลขแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเลข3ตัวด้วยนะเดี๋ยวพูดก่อนเดี๋ยวกลับมาอีกนิดนึงนะครับเลข3ตัวที่ใครสามารถกลับไปชมได้นะครับทางช่อง YouTube กลับไปชมได้ที่เลข178871แล้วก็ 7716นะครับ617716นะครับใช่นะครับกลับไปดูได้3ตัว ก่อนอื่นเดี๋ยวขอไล่เรียงมาก่อนในเลข3ตัวก่อนนะครับถ้าใครติดตามครูเอกมาตั้งแต่รุ่นแรกๆครูเอกก็จะมีวิวัฒนาการของการมองเลขนะก็อย่างแรกเลยเรามองตามกระแสเลขมงคลก่อน แต่ก่อนที่มีกระแสเลขมงคลนั่นคือไม่มีเลขอะไรเลยนะไม่มีเลขในการจำกัดลำดับอะไรเลยทั้งนั้น เราจะอ่านจาก คำทำนายของเลขคู่นั้นๆเป็นหลัก ซึ่งทำนายและ แต่ละคนที่ได้อ่านการทำนายของวิธีการฝึกการทำนายนะครับก็จะรู้สึกว่าเอ้ย เลขเนี้ยเราชอบนะ ก็จะบวกสำหรับท่านนี้เลขเนี้ย ไม่ชอบนะ ก็จะเป็นลบสำหรับท่านนี้ยุคแรกๆเนี่ยมันตีแตกออกมาเยอะมากนะครับจนกระทั่งนะครับ มีการนะครับหลายๆสำนักเริ่มโด่งดังเริ่มจะแบบว่าดึงเข้าคราวเนี้ยคนก็จะไปแห่ไปทางสำนักไหนที่ดังกว่า <laughs> ที่มีการออกสื่อออกอะไรมากๆหน่อยก็จะเริ่มละมันก็จะเริ่มมีการแบ่งตอนนั้นว่าคืออาจารย์ท่านเนี้ยชอบแบบนี้อาจารย์ท่านเนี้ยชอบแบบเนี้ย ใครที่อยู่ในยุคแรกจะเข้าใจดีว่าเมื่อก่อนไม่มีการแบ่งแต่พอแบ่งปุ๊บมันเริ่มละแต่คนไหนที่ดังแล้วก็แบ่งได้เขาก็จะแบบ ศาสตร์นั้นมันก็จะแบบศาสตร์ของแต่ละท่านก็จะแบบเด่นขึ้นมานะครับ แล้วก็มันจะมีการแบ่งเลเวลของตัวเลขนะมันจะมีการแบ่งเลเวลของตัวเลขก็คือ ใช้ได้ทุกคนใช้ได้ แล้วก็ใช้ได้บางคนแล้วก็ต้องระมัดระวังนู่นนี่นั่นมันจะมีลักษณะแบบเนี้ยเพราะว่าแทนที่เขาจะเอาคำอธิบายไปอธิบายเขาก็ใช้แบบเป็นเลเวลเลขอะว่าเลเวลนี่เลขนี้เลเวลเนี้ยใช้ได้หมดเลยใช้ได้ทุกคนอะไรเนี่ยเพราะมันก็แบบไปทางดีนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ก็ และไอ้เลขกลุ่มที่จะพูดวันนี้ มันไปตกในเลเวลที่ต้องระมัดระวังทั้ง3คู่เลย แต่ เขายังให้ใช้ได้นะ ในยุคแรกๆนะในยุคก่อนที่จะนี่คือเรียกว่ายุคที่2ที่มีการจัดลำดับตัวเลขยังให้ใช้ได้ในยุคที่2ยุคแรกเนี่ยไม่ได้ปิดกั้น เลขไหนก็ได้แล้วแต่ชีวิตคุณ <laughs> ก็คือตามธรรมนายถ้าคุณรับได้ก็โอเคแล้วรับได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าลำดับที่2เนี่ย ก็คือมีการแบ่งแหละ เลข17 16แล้วก็78เป็นเลขกลุ่มที่ต้องพิจารณานะ ไอหัวมังกรเนี่ยไอ78ถ้าใครเรียนในชั้นจะทราบอยู่ผมชอบพูดว่าหัวมังกร นะครับ ก็ให้พิจารณาเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีคำทำนายเกี่ยวกับด้านด้อยคือการ ห้ามยากยับยั้งชั่งใจไม่ค่อยอยู่ถ้าเกิดว่าเป็นคนมีอำนาจบารมีไม่สามารถจะแบบจัดการตัวเองได้เนี่ย ก็จะเหมือนคนแบบห้ามปรามยากแล้วก็เสียทรัพย์ไปกับคนใกล้ชิดเสมอ ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของเลข คนเลขคู่มิตรอะเลขคู่มิตรไม่ใช่ว่าดีตลอดนะ1 5 3 2 4 3 6 7 8ข้อด้อยของเขาคือเพราะมันมีมิตรไง บางทีมันก็ต้องไปช่วยเขาอะเพื่อแลกกันอะไรเงี้ย78นี่ตัวหนักเลย <laughs> นะครับจึงเป็น78เลยจึงเป็นเลขที่แบบเวลาช่วยใครก็ช่วยเต็มที่ช่วยสุด เลยยุคแรกที่ยังไม่มีการตั้งชื่อมังกรนะ เลยไม่ค่อยมีคนใช้กัน ผมอยู่ในยุคแรกๆขายเมื่อก่อนมี789 978อะไรเรียงเต็มหมดเลยสมัยแรกๆแต่ไอ้คำทำนาย78มันไปโดน fix อยู่ในเลเวลที่ ต้องระมัดระวังอาจจะเป็นถ้าเป็นในตารางก็อาจจะเป็นสีเหลืองอ่ะมันจะมีสีเหลือง อะไรนะสีเหลืองสีแดงสีเขียวอะไรถ้าแดงห้ามใช้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่เนี้ยมันจะเป็นประมาณสีเหลืองอ่ะ ให้พิจารณานะอะไรอย่างเงี้ย78นะ17ก็พอกันครับเพราะจะมีคำทำนายที่เกี่ยวกับว่าลักษณะของการ เป็นคนใจร้อนไงธาตุไฟใจร้อนเอาแต่ใจเก็บกดนู่นนี่นั่นมาปุ๊บแต่ข้อดีก็คือเป็นคนเก่งกล้าสามารถอะไรเงี้ยก็จะ ให้ระวัง ก็อยู่สีเหลืองเหมือนกัน16นี่ยิ่งหนักเลยเอ้ยไม่ใช่16นี่เบากว่าเพื่อนไม่ใช่ยิ่งหนักเบากว่าเพื่อนที่สุดก็คือ16อ่ะเป็นคู่สมพลใช่ไหมเป็นคู่สมพลมี6มีอะไร โดดเด่นเรื่องของการเก็บเงิน เพราะว่าตามพื้นฐานก็คือเป็นอันดับหนึ่งของการเงินนะเพราะนั้นเพื่อผลประโยชน์อะไรก็จะทำดูแลดีอย่างดีประมาณนี้16นะแต่ว่าด้านอื่นเนี่ย ก็ถูกตีว่าด้อยนะอย่างเช่น แต่งงานช้าบ้างเรื่องนี้แต่งงานช้าพิจารณาเยอะแต่งงานช้าบ้าง อะไรกันช่างเลือกอะไรพวกเนี้ย ขี้เหนียวงกนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป ประมาณเนี้ย ก็เลยกลายเป็นเลขที่ต้องมีเรื่องที่ต้องพิจารณานะทั้ง3เลข ทั้ง3คู่ แต่พอมันผ่านยุคสมัยการทำนายมานานๆนะเราจะทราบดี มันก็แล้วแต่คนนะสุดท้ายเมื่อกลับไปคืนสู่สามัญคือไปยุคหนึ่งอ่ะไปยุคแรกก็คือแล้วแต่เราก็จะชอบไหมแต่ถามว่าถ้าใครต้องการคำอธิบายว่าไอ้เลขคู่พวกนี้มันใช้ได้ไหม นี่แหละครับ อันนี้เล่าเต็มๆนะ เพราะว่าวันนี้ได้กลับมาไลฟ์ไง <laughs> เล่าเต็มๆว่าที่มาว่าทำไมมันถึงแบบใช้ได้หรือเปล่าไอ้เลขเนี้ย16 17เนี่ย78มันใช้ได้ไหม อันเนี้ยสุดท้ายก็คือแล้วแต่ละท่านจะพิจารณายังไงว่าชอบมันไหม3คู่เนี่ยที่มาเป็นแบบนี้ เราไม่ฟังว่าที่มาเป็นแบบนี้ คนก็เถียงกันเยอะ16ก็ไม่ได้เดี๋ยวก็โสดนะ17ก็ไม่ได้ใจร้อน78ก็ไม่ได้ ห้ามปั๊มลำบากใช้เงินฟุ่มเฟือยนู่นนี่นั่นมาแต่บางคนอ่ะ คือบางสำนักก็จะบอกว่า78ไงก็78ฟุ่มเฟือยใช่ไหม16ก็จัดการเงินเอามา balance กันสำหรับคุยอีกนะ ถ้าใครต้องการมองว่าเอาเลขนั้นมาดักจับกั้นอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นยังไงมันจะกั้นกันได้ไหม สำหรับคุยอีกนะมันไม่ได้หรอก เคยพูดตั้งนานแล้วแหละว่าถ้าสมมุติว่าอย่างวันนี้คุณใส่เสื้อสีชมพูใช่ไหมใส่เสื้อสีชมพู แล้วคุณใส่เสื้อกันหนาวทับอยู่ แบบไม่เห็นสีชมพูเลยแน่นอนคนอื่นจะรู้สึกว่าเฮ้ยครูเอกเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อสีชมพูใส่เสื้อสีดำแต่เอาจริงๆเนี่ยสิ่งที่มันเราใส่สวมใส่ในตัวเราเนี่ย ตัวเรานั้นรู้เพราะนั้นสิ่งนั้นยังคงอยู่ไหมครับ แน่นอนมันยังคงอยู่มันต้องใส่อยู่แล้ว นึกออกไหมมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่สะท้อนออกมาให้คนอื่นเห็นมันเป็นอันนี้คือเป็น common sense เลยคือต้องมี ถ้าคุณไม่อยากมีเรื่องไหนในเบอร์ คุณต้องไม่มีเลขนั้นเลย ตั้งแต่ครูเอกนะคิดอย่างเงี้ยมาตั้งแต่แรกละถ้าคุณไม่อยากมีเรื่องไหนในเบอร์ คุณต้องไม่มีเลขนั้นในเบอร์ ไม่มีการดักจับกั้นอะไรทั้งนั้น แต่คุณต้องพิจารณาว่าอ่ะคุณรับข้อเด่นข้อด้อยของเลขคู่นี้ได้ไหม จะไม่มีเหตุผลกลใดอื่นน่ะ เหมือนแบบ ทุกเรื่องเลยสมมุติจับคิวอย่างเงี้ยคุณได้คิวที่16อย่างเงี้ย คุณจะสามารถไปต่อคิวอื่นได้ไหมครับ ที่ไม่เอาแบบเรื่องปาฏิหาริย์แบบว่าเอ้ยคนอื่นเขาแบบมาเขาได้คือแบบไม่เอาแล้วกลับบ้านแล้วมาให้คุณอันนั้นไม่ใช่นะ พูดถึงลำดับจริงๆคุณจับได้คุณจับได้ที่16คุณจะไปที่7ได้ไหมเอาเลขมาบวกกันไม่ได้คุณก็ต้องได้ที่16นึกออกใช่ไหม หรือเอาเลขมาลบกันคุณจะได้ที่5ไหม1 6ลบ1ได้5เงี้ยไม่ได้คุณต้องได้ที่16และคุณต้องมีพลังของเลข16อยู่กับตัวเสมอ ต่อให้คุณมี7นู่นนี่นะมัน เป็นไปไม่ได้ครับอันนี้เล่าให้ฟังเนี่ยนะจะได้เข้าใจว่าเอ้ยมีเลขไหนก็ต้องมีเลขนั้น ไม่มีดักจับกั้นอะไรทั้งนั้น แต่สิ่งที่จะ control ครูเอกบอกเสมอว่าตัวเราไง เราเป็นคน control เราก็รู้อยู่แล้วว่าด้านรวยด้านด้อยด้านเด่นด้านด้อยเป็นยังไง เราก็พิจารณาเองไม่ต้องไปสนใจเรื่องเลขอื่นนึกออกไหมว่าเลขจะออกมาทางไหนเรารู้อยู่แล้วเราชอบนี่ ถ้าเรากังวลนะเห็นพวกโห17โอ้16ว่ะเอ้ย78ยังไงดี ก็ไม่ต้องใช้ครับ <laughs> ก็ไปเลขอื่นมึงจะมาหาวิธีดักจับกันอะไรไม่มีสำหรับคุยไม่มีนะอันนี้เข้าใจนะ อันนี้พูดก่อนนี่จะเป็น10 นาทีแล้ว <laughs> เกินนะตั้งแต่เกริ่นให้ฟังว่า นี่แหละที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ ว่ามันได้ไหม อยู่ที่เรานะครับอ่ะคราวนี้ นะครับมาสู่การรีวิว <laughs> ตามตำแหน่งของเรากันนะ พิเคราะห์จัดเต็มมันมาจากไหนนะครับมาจาก พิเคราะห์ก็คือการจัดลำดับการ คิดวิเคราะห์ใช่ไหมก็อยู่4ตัวท้ายครับ8716เอามาจากตรงนี้จาก4ตัวท้ายลงท้ายเลข6นะครับมาวิเคราะห์กันต่อเลยครับ4ตัวท้ายนะครับลงท้ายเลข6เป็นคนที่เปิดกว้างเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ดีมีจินตนาการในการตอบโจทย์ตัวเองได้ดีเขาเป็นคนเลข6ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ คิดอะไรมักจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดเสมอ จะไม่ค่อยพิจารณาในสิ่งอื่นมากมายนัก นะครับเป็นตัวของตัวเองที่แท้ทรูนะ ไม่มีการเอนเอียงไปทางอื่นเท่าไหร่ อย่าง4อย่าง9อย่าง0อย่างเงี้ยหรืออย่าง5ก็ตาม เขาจะมีการแบบเอนเอียงไปทางอื่นบ้างถึงเขาจะเป็นตัวของตัวเองอย่างเช่นเลข1เนี่ยคือมันจะมีความคล้ายกับเลข1ตรงที่ว่าชอบยังไงต้องได้แบบนั้นแต่วิธีการผลักหรือวิธีการแสดงออกซึ่งการตัดสินใจเนี่ยมันอาจจะดูไม่เด็ดขาดเหมือนเลข1มันอาจจะมีการอารมณ์อร่วยบ้างๆนิดๆหน่อยๆแต่สุดท้ายแล้วการตัดสินใจนั้นก็จะเป็นของเขา เอาง่ายเห็นแก่ตัว <laughs> ถ้าพูดในทางไม่ดี เป็นเลข6ท้ายเนี่ยถือว่าเห็นแก่ตัว ในมุมไม่ดีนะ แต่ถ้าในมุมดีก็คือเขาพิจารณาสิ่งไหนก็ตอบโจทย์ตัวเอง ในมุมนี้นะครับในมุมการตัดสินใจผมเลยมองว่า เป็นเลขที่ตัดสินใจได้เด็ดขาดในความนี่คือเป็นคนตรงต่อมีความรับผิดชอบต่อความรู้สึกตัวเองไงได้ดีคือง่ายๆก็รักตัวเองนะครับประมาณนี้เป็นเลขที่รักตัวเองก่อน นะไม่ค่อยคือถามว่าฟังไหมก็ฟังแหละแต่จะเอาแบบเนี้ย <laughs> จะต้องเป็นแบบเนี้ยนะครับส่วนด้านเด่นด้านอื่นก็เป็นคนจินตนาการดีนะครับคิดอะไรมีไหวพริบแล้วก็มี คนเคยถามผมว่าเลข6เนี่ยเก่งไหม คือถ้าในเรียนชั้นเรียนจะทราบว่าเลข6อ่ะในมุมมองของคือ5กับ6ก็มีพลังใกล้เคียงกัน สิ่งไหนที่มันจะเกิดขึ้นเขาเป็นคนแต่เขาเป็นคนชอบใช้วิชาใช้ความรู้ใช้อะไรพวกเนี้ยก็ถือว่าโอเคนะแต่แค่ว่าวิธีการใช้ของเขาใช้เพื่อตอบโจทย์ตัวเองไม่ได้ใช้เพื่อส่วนรวมอะไรเท่าไหร่แค่นั้นเอง ก็เก่งคล้ายๆกับเลข5เลยนะครับถือว่าโอเคไหมก็ถือว่าโอเคนะหัวไวไหวพริบดีอะไรพวกเนี้ยแต่แค่ว่าทำอะไรมันตอบโจทย์ตัวเองเฉยๆนะครับแล้วมันหนักข้อเข้าไปใหญ่มันคู่กับ6ด้วยนะ <laughs> วิธีการต้องอย่างนั้นคือนอกจากจะทำอะไรตอบโจทย์ตัวเองมันต้องได้แบบเนี้ย แบบนี้เท่านั้น แล้วมันจะหนักข้อเข้าไปอีก <laughs> เพราะการถ่ายทอดหนักแน่นมาก ฉันจะเอาแบบเนี้ย ทุกกระเบียดนิ้ว มันต้องเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ได้แบบนี้ ฉันไม่ทำ แต่ข้อดีคือกลุ่มนี้นะครับ ถ้าได้แบบนี้ปุ๊บได้ตามที่ตัวเอง พิเคราะห์มาอย่างสุดยอดแล้วเนี่ย เขาจัดเต็มเลยจัดหนักจัดเต็มเพราะพื้นฐานเป็นเลข8เพราะนั้นคนเนี้ยเหมือนแบบ เมื่อไหร่ที่ทุกอย่างในชีวิตลงตัวหรือการตัดสินใจหรือช่องทางมันลงตัวเนี่ย เขาเล่นใหญ่เล่นเต็มแน่เล่นจัดแบบ ไม่ยั้งอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ใช่มันยังไม่ตอบโจทย์ตัดสินใจแล้วไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องนั้นไม่ใช่ เขาก็ยังไม่ทำนะ แต่เขาจะน่ากลัวที่ว่าเมื่อไหร่ที่มันใช่ นั่นแหละ สุดๆ <laughs> โดนแน่เต็มแน่จัดเต็มจัดหนักแน่ นะครับแต่ยังไม่ใช่ก็รอไปก่อนนะไม่ใช่รอไปก่อนพิจารณาตามขั้นตอนไปก่อนไม่เขาเป็นคนไม่รีบนะ แต่เมื่อไหร่ที่ล็อกเป้าปุ๊บ เหมือนระเบิดอ่ะเหมือนระเบิดเวลาที่แบบเหมือนเทคโนโลยีสมัยเนี้ยที่ล็อกเป้าอ่ะคือถ้าล็อกไม่ได้ก็จะไม่จัดก็จะไม่แบบก็จะไม่ปล่อย ระเบิดเงี้ยไม่ปล่อย missile ไม่ปล่อยอาวุธเงี้ยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้ปล่อยล็อกเป้าปุ๊บได้ปล่อยนั่นคือหมัดน็อกเลย ได้เลยสิ่งนั้นต้องคว้าให้ได้นะครับนี่คือคนลักษณะนี้ นะครับสำหรับเรื่องนี้ นี่คือส่วนท้ายส่วนหน้าครับบุคลิกเป็นคนที่มาดมั่นมั่นใจแต่งตัวดีดูสง่าสุขุมด้วย โอ้โหแบบสุดๆอ่ะ เหมาะกับถ้าอยู่แถวหน้านะผมว่าก็เหมาะกับ ผู้ระดับผู้บริหารหรือเจ้าของกิจการที่ไม่ได้ต้องการที่จะแบบว่าตึงจนเกินไป อันเนี้ยไม่ได้ตึงคือไม่ได้ตึงในลักษณะของมาตรของผู้บริหารนะแต่ ใช่มันจะไม่ใช่879หรือ987ก็จะไม่แบบนั้นแต่ว่าจะเป็นนี่เป็น8716ก็คือมีความมั่นใจแต่ว่าลงท้ายด้วย6ตัวตนอ่ะเอกลักษณ์ก็จะเป็นคนเลข6ใช่ไหมล่ะก็คือเป็นคนที่ชอบแต่งตัวชอบแสดงออกในสิ่งที่มันก็ดูจะลงอยู่บ้างแต่งตัวดีอ่ะแต่งตัวเนี้ยบสะอาดเลยนะครับถือว่าก็เป็นส่วนที่ทำให้แบบว่าดูดีขึ้นมา เป็นผู้นำลักษณะที่แบบมีออร่าของการแต่งตัวที่ดี เข้าสังคมเหมือนคนใส่ชุดไปงานราตรีทุกวัน <laughs> ประมาณนั้นแต่งตัวดีครับดูแลตัวเองดีมากนะครับแต่ก็จะมีความมาดมั่นมั่นใจและวางตัวสุขุมคล้ายๆกับพวกผู้บริหารทั่วไปนะครับมีความเป็นนางพญามีความเป็นราชาอยู่ในตัวอยู่พอสมควรอันนี้คือด้านหน้าแต่แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้ดูดึงดูดในลักษณะของเสน่ห์อะไรขนาดนั้นบางคนเลยมองว่าไอ้เลขแบบนี้มันกั้นเสน่ห์หรือเปล่าอันนี้แล้วแต่คนชอบนะเรื่องเสน่ห์ครูเอกเคยพูดไปเยอะแล้วแล้วแต่คนชอบว่าจะชอบสายเสน่ห์แบบนี้หรือเปล่าแต่นี่คือ คนอาจจะชอบความที่แบบ มัน ดูมั่นใจดูแลเราได้ด้วยแล้วเขาก็แต่งตัวดีด้วยดูเนียบดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ชอบสไตล์แบบนี้นะ เพราะนั้นก็แล้วแต่คนชอบนะครับคุยก็ไม่ขอปิดกั้นในเรื่องของการดึงดูดเท่าไหร่นะอ่ะโอเคนี่คือหน้ากับหลังก็ลองพิจารณาดูว่าเราชอบแบบไหนนะครับส่วนต่อไปนะครับส่วนต่อไปก็คือเรื่องของการเงิน อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปว่าโอ้ไอ้87เก็บเงินไม่เก่งเลยแล้วมี16มาดักได้ไหม เอาเป็นว่า มองเป็นภาพรวมแล้วกัน ถ้าเรื่องหาเอาเรื่องหาก่อนถ้าเรื่องหาเต็ม10เนี่ยครูเอกให้20เลย <laughs> หาเก่งครับหาเก่งมากได้ทั้งเงินก้อนและทั้งเงินแบบ คือทุกเม็ดอ่ะเก็บทุกเม็ดเต็ม10ให้20เลยนะครับส่วนเรื่องการพิจารณาการเงินเนี่ย การพิจารณาการเงินเนี่ยนะครับก็ ให้ระดับหนึ่ง เพราะว่า17ก็ดูแลดี16ก็ดูแลแต่อาจ87อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับก็เต็ม10ก็ให้สัก8ให้สัก8นะเรื่องการดูแลการเงินนะแต่ถ้าเรื่องหานี่เต็มเพราะนั้นกลุ่มเนี้ยครูเอกว่าเรื่องการเงินเนี่ยครูเอกให้ถึง9เลยนะ ขี้หมูขี้หมาก็8อ่ะ <laughs> ครูเอกชอบเลขกลุ่มเนี่ยในเรื่องของการเงินที่จะไปสู่การที่จะวางรากฐานให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นได้ ชอบ แต่ถามว่ามีการจ่ายออกไหมมีถ้าเรื่องไหนคุณชอบคุณยอมเต็มที่แล้วเหมือนคุณอยากจะซื้อ iPhone อ่ะ5ปีคุณซื้อทีแต่คุณซื้อเลย สมมุตินะ สมมุติคุณเคยตั้งแต่ iPhone 10 แล้วตอนนี้มัน15ใช่ไหมคุณก็ใช้10จนแบบเต็มที่แต่คุณซื้อคนแรกนะ สมมุติ iPhone 10 ตอนนั้นก็ตั้งแต่ iPhone 5 คุณก็เปลี่ยนเป็น iPhone 10 ถูกไหมแล้วพอ iPhone 10 คุณก็มาเปลี่ยนที iPhone 15 แต่คุณจ่ายเลยนะ คุณใช้จนคุ้มอ่ะแต่คุณจ่ายเลยนะ ตัวไหนตัวท็อปคุณก็จัดมาเลยก็เหมือน 50,000 60,000 70,000 อย่างเงี้ยเต็มที่คุณก็ แต่คุณใช้ยาวไงคุณใช้5 ปีเต็มคุณไม่ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ทุกปี นึกออกบางคนที่เปลี่ยนโทรศัพท์ อาจจะเครื่องไม่แพงเท่าหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทคุณเปลี่ยนทุกปีอ่ะเปลี่ยนทุกปีมันก็เท่าไหร่ก็ราคาใกล้เคียงกันนึกออกใช่ปะ นั่นแหละ สไตล์จะเป็นประมาณนี้เรื่องของการใช้จ่าย งั้นก็ถามว่าไม่ใช้เลยไหมไม่ใช่ก็ใช้อยู่นี่คือการเงินต่อไปเรื่องสุดท้ายเรื่องของความรัก เขาเป็นคนที่ช่างพิจารณามากในเรื่องของคู่ครองมันต้องใช่มันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หนึ่งนู้นแล้วก็มันค่อนข้างตึงอ่ะ คือถ้าคุณชอบถ้าคุณอยู่คุณต้องยอมนะว่าคุณต้องเป็นฝ่ายตามอ่ะ ตามเขาอ่ะ ถ้าคุณจะคู่กับเขานะคุณต้องเป็นฝ่ายตามเขาแต่ข้อดีคือถ้าเขารักคุณนะแล้วเขาแบบอะไรกับคุณเนี่ยหมายถึงว่ามีสัมพันธ์อะไรกับคุณแล้วเนี่ย เขาจะรักคุณมากเลยเพราะเหมือนเขาพิจารณาว่าคุณนี่ใช่แล้ว คู่ชีวิตของเขานั่นแหละไม่ว่าชายหรือหญิงนะครับ นั่นคือช่วงที่จะก่อนจะเกิดมันอาจจะยากนิดนึงหรือว่าช่วงที่สร้างความสัมพันธ์อาจจะยากนิดนึงแต่พอมันได้สัมพันธ์กันแล้วเนี่ยอยู่ได้ยาวๆยืดๆครับ ไม่ต้องกลัวเขารักคุณแน่นอนนะครับ อ่ะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ไม่ได้พูดคลิปที่ยาวเกือบ20 นาทีมาตั้งนานแล้ว คลิปนี้ก็จัดเต็มเลยกลับมาไลฟ์สดครั้งแรกนะครับในรอบหลายวันเนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับทั้งทางช่อง YouTube ทาง เพจนะครับ Facebook ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางชั้นเรียนนะครับของลูกศิษย์ที่น่ารักของผมทุกคนนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับมีข้อสอบถามอะไรสอบถามเข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยละกันแล้วพบกันในพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ยังไลฟ์สดอยู่นะชั้นเรียนแล้วเจอกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ